มาดูเรื่องของไทม์ไลน์รถยนต์ EV กันนะครับ เนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมาก ดูเหมือนว่าทาง BYD จะขึ้นแท่นเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุด 2 ปีซ้อนนะครับ แซงหน้า Tesla อีกแล้วขณะที่รถยนต์จีนหลายค่าย บางค่ายเนี่ยมีการผลิตเรื่องของมือถือก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ มาบุกตลาดรถยนต์ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะรถไฟฟ้า ไทม์ไลน์ของปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรในการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้ครับ BYD Build Your Dream นะครับเป็นยี่ห้อรถยนต์ของทางฝั่งจีนที่โหเติบโตดีมากครับแล้วก็โลโก้เนี่ยเขาจะใช้แค่ BYD แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าจำง่าย แล้วก็รถยนต์เนี่ยดีไซน์มีเอกลักษณ์สวยงามมากๆนะครับก็ทำให้ กลายเป็นรถยนต์ที่ขายดีทั่วโลกเลยนะครับแซงหน้า Tesla แล้วเราก็อาจจะจ่อในการที่จะขึ้นเป็นรถยนต์ขายดี 2 ปีซ้อนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทำไมยังไม่สามารถที่จะประกาศได้ว่าบอกว่าเป็นรถยนต์ขายดีที่สุด เพราะว่า Tesla เนี่ยเขายังไม่มีการประกาศตัวเลข ยอดขายรถยนต์ออกมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ ภาพรวมเนี่ยทั้งสิ้นปีนี้ก็อาจจะได้เห็นภาพที่รถจีนเนี่ยเข้ามาบุกตลาดโลกมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะฝั่งของทางประเทศไทยนะครับ ซึ่ง BYD เนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายรถยนต์ได้ทั่วโลกทั้งหมดในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3.02 ล้านคัน เรียกง่ายๆว่า 3 ล้านคันแล้วกันนี่ผลิตได้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถจำหน่ายได้เยอะเลย โดยเป็นรถยนต์ EV ล้วนอยู่ที่ประมาณ 1,600,000 คันไฮบริด 1,400,000 คันครับซึ่งถือว่าเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับ BYD เพราะว่าเนื่องจากว่า BYD เองเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีการทำรถยนต์ที่เป็นเชิงสันดาปด้วยเช่นกัน แต่ว่ามาเป็นแนวแบบไฮบริดหรือว่า plug-in hybrid นั่นเองนะครับก่อนที่จะมารุกตลาดรถยนต์ EV ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า 100% แล้วก็ทำได้ดีมากๆ ส่วนฝั่งของค่าย Tesla เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยยอดขายตลอดทั้งปี 66 นะครับแต่ในช่วงของ 3 ไตรมาสที่ผ่านมาบริษัทมีการรายงานยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 คัน โดยตัวเลขนี้เนี่ยพลาดเป้าไปเล็กน้อยจากที่บริษัทหลักทรัพย์ CLSA คาดการไว้ ส่งผลให้หุ้นของบริษัทมีการปรับตัวลง 2% ในการซื้อขายที่ตลาดหุ้นฮ่องกงที่ผมพูดถึงนี่ก็คือทางฝั่งของ BYD นั่นเองนะครับคือได้ทะลุ 3 ล้านคันก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าขนาดนั้น โดยในปี 65 BYD ขึ้นแท่นเป็นผู้ส่งออกรถ EV เบอร์ 1 ของโลกครับด้วยจำนวน 1,880,000 คันแซงหน้า Tesla คือเขามียอดส่งออกอยู่ที่ 1,370,000 คัน โดยรายงานระบุว่ารถยนต์ส่วนใหญ่เกือบทุกรุ่นของ BYD มีราคาจำหน่ายที่ถูกกว่า Tesla นะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ก็ทำให้ขายได้ดีกว่า แล้วก็มีเวอร์ชันไฮบริดเป็นอีกทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยบางคนนี่บอกว่า แหมไปดูประเทศของตนแล้วเนี่ยฐานเรื่องของสถานีการชาร์จ มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ เอาแบบเป็นไฮบริดแล้วกันหรือว่าเป็น plug-in hybrid ซึ่งสามารถที่จะเติมน้ำมันได้ชาร์จไฟได้ อันนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีทางเลือกให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้ ขณะที่ Tesla มีประเทศจีนเป็นตลาดที่สำคัญเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นสัญชาติอเมริกาก็ตาม โดยคิดเป็นสัดส่วน1 ใน 5 ของยอดขายทั้งหมดทั่วโลก ถ้ามูพูดถึงตลาดรถยนต์ EV โอมีหน้าใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับนอกจากรถยนต์ไฟฟ้าดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น Tesla ก็มีรถยนต์น้ำมันสันดาปเนี่ยนะครับที่เข้ามารุกตลาดรถยนต์ EV ด้วยอีกด้านหนึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะหลายยี่ห้อเองเนี่ยนะครับหันมาเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคือทำขนาดให้มันใหญ่ขึ้นจากก่อนหน้านี้ผลิตทีวีผลิตมือถือก็มาเป็นรูปแบบนี้แทนนะครับเริ่มต้นกันที่ Huawei เลยนะครับที่เปิดตัวแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า Aito พร้อมรถรุ่น M9 SUV ในราคาอยู่ที่ประมาณ 65,750 ดอลลาร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 2,750,000 บาทนะครับเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองแล้วคาดว่าจะเริ่มการผลิตล็อตใหญ่ได้ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ขณะที่ Xiaomi ก็เป็นผู้เล่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะฮะ Xiaomi SU7 ครับโดยคาดว่าก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 จนถึง 400,000 หยวนถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 จนถึง 2 ล้านบาทแล้วก็เตรียมวางจำหน่ายรถรุ่นนี้ในปีนี้ฮะโดยมุ่งเป้าแข่งขันกับ Porsche และ Tesla ครับโอ้โหเป้าการแข่งขันนี้เขาใหญ่นะตีกับเจ้าใหญ่ในตลาดเลยนะครับ นี่ Xiaomi นะครับ ขณะที่ทาง Li Auto ครับเตรียมเปิดตัวรถ EV ไฟฟ้าล้วนตัวแรกในชื่อว่า mega ครับในวันที่ 1 มีนาคมนี้แล้วก็คาดว่าจะส่งมอบได้ภายในเดือนเดียวกันโดย Li Auto เพิ่งส่งมอบรถในปี 66 ไปทั้งหมด 376,030 คันก็เป็นสถิติสูงสุดที่เคยทำมาและเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 182% ขณะที่อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Xpeng ครับเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ X9 MPV ในเร็ววันนี้และคาดว่าจะสามารถส่งมอบได้ทันทีด้วยเช่นกันแต่รถยนต์ยี่ห้อที่เข้ามาในตลาดในประเทศไทยอย่างไอออนนะหรือว่าฉางอันนะฮะโอ้โหหลายยี่ห้อนะครับที่เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยเชื่อว่าน่าจะมีแบรนด์ใหม่เข้ามาตั้งฐานผลิตในประเทศไทยเพิ่มเติมอีกนั่นเองนี่ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของรถยนต์ฝั่งของญี่ปุ่นด้วยนะครับ